จะเอายังไงดีอ่ะเราทำไงได้อะคนเรานิดเดียวเองอ่ะเราจะไปบวกใครได้วะก๊อฟดูหน่อยดิเฮียคนเรามีแค่นี้เราจะทำอะไรใครได้วะ
แม่งมีแต่ไก่ทั้งนั้นเลย
ทุกวันนี้เราไม่ได้ทุกวันนี้เขาไม่ใช่เขาชอบว่าเราอยู่เราโปงเราโปทะลุพุงทะลุพุ่มเนี่ยเฮีย
ก็ไปรวมเลยพี่เดี๋ยวผมถ่ายให้
พวกเรามันโดนแบนเยอะ
เออเฮียโดนแบนคุยอะไรคนจะเยอะขนาดนี้วะ ไอ้เฮีย
นี่ขนาดโดน
ไหน
แบน
แบนแต่เกมพี่
สปงสปริงเนี่ยเป็นยังไงสัตว์ไม่เคยเป็นสักทีอยากเป็นว่ะ
แถวดีๆดิรอด้วยรอด้วย
นี่ขนาดโดนแบนแล้วนะพี่
เข้าไม่ได้โดนแบนนะครับ
สร้างไอดีใหม่ไงเต็มเลยเนี่ย
สงสัยเราสร้างไอดีใหม่ทันว่ะ
อย่างนั้น
นี่โดนแบนกันทั้งนั้นไอ้เหี้ย
เออกูโดนแบนไปกูปลดมากูเส้นเป๊ปซี่ไป2 ขวด
เออกูนี่ อะไรนะเส้นเป๊ปซี่ผสมเหรอไอ้สัตว์กูแดกแบเลียนด้วยคุย
บอกแอดมินบอกเดี๋ยวพาไปเลี้ยงลี่แม่งปลดแบนกูเลยสัตว์
เฮ้ย ใครมีระเบิดบ้างขอลูกนี่
อย่าเหี้ยแตกหมด
กูของลำบากนะ
ได้ยังได้สักลูกยังก๊อฟ